ฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่รายการ GE HOT Gaming นะครับ เราก็อยู่กับเกม Shadow Fight 3 วันนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ผมช่วยทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการหาอุปกรณ์หรือหาพวกอาวุธนะครับ เอาไว้ใช้สู้นะครับ แล้วก็มีน้องคนหนึ่งที่คอมเมนต์ว่าให้ช่วยสอนใช้กระบองที่ผมชอบนะครับ มันคือกระบองคู่นะครับ กระบองคู่ที่มันมีปลายแหลมนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคอนเทนต์รวมเลยแล้วกัน อันนี้ อย่างแรกนะครับ ถ้าจะหาพวกอาวุธใช่ไหม มันจะใช้การเสี่ยงโชคสูงอยู่ ว่าเราจะได้อาวุธที่เราต้องการที่เราอยากได้หรือเปล่า แล้วก็ความหายากของอาวุธก็อยู่ที่การ์ดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าล็อกอินนะครับ ทุกการล็อกอินของผมมันก็จะมีการเลือก พวกรับอุปกรณ์พวกของอย่างนี้นะ นี่พออันสุดท้ายมันจะเป็นการ์ดของตำนานอันหนึ่งนะครับ มันก็จะสุ่มทั้งอาวุธ ชุดเกราะหมวกอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เอาของที่เป็นเซตสีเหลืองอะเซตตำนานรวมไปถึงการ์ดด้วยนะครับ การ์ดที่เราต้องเอาไปใส่นะครับ แต่ของแต่ละเผ่า ตอนนี้ของผมเลือกเป็นเผ่า เขาเรียกเผ่าอะไรวะ เผ่า Dynasty อยู่ใช่ปะเผ่า Dynasty ไม่ใช่เผ่าที่เป็นซามูไรอะ มันมี Legion Dynasty แล้วก็ Hero ตอนนี้ของผมเป็นเผ่า Hero อยู่ เผ่า Hero เนี่ยมันจะเป็นพวกซามูไรนะครับ มันจะเป็นรูปแมงปออะนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะไปบอกเรื่องเผ่าอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค ผมเคลมไปเลยแล้วกันรับของไปเลย นี่ครับ แล้วก็รอ เพิ่มเสียงแป๊บ โอเค นี่มันจะได้ชุดเกราะมาแล้ว1อันครับ นี่เห็นนะ ได้อาวุธละ แต่มันจะเป็นของเซตสีฟ้านะครับ เพราะว่ามันเป็นระดับหายากนี่มันก็จะได้อาวุธพวกนี้มา โอเค กดดำเนินต่อ ข้ามไปครับ ข้ามไป นี่ แล้วก็จะมีพวกอันนี้ด้วยนะครับ การหาพวกอีเวนต์นี่ พวกการ์ดพวกนี้ทำตามพวกอีเวนต์นะครับ ทำพวกอีเวนต์พวกนี้มันก็จะได้พวกนี้ อันนี้จะเป็นพวกสุ่มสีนะครับ สุ่มสี ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดมหากาพย์ มันจะสุ่มการ์ดมหากาพย์มา1อันนะครับ มันก็จะได้พวกกุญแจและพวกนี้ ทำตาม quest มันก็จะสุ่มมาได้ นี่ อันนี้ก็จะเป็น quest ท้าดวลนะครับ ต่อไปของผมก็จะได้เป็นการ์ดอันนี้ การ์ดระดับตำนาน2ใบ แล้วก็มหากาพย์2ใบนะครับ ถ้าทำ quest ระดับท้าดวลสำเร็จนะ ก็ดูจากคะแนนพวกนี้ครับ มันจะเขียนว่าเอาชนะศึกท้าดวลและเปิดหีบท้าดวลนะครับ เพื่อสะสมของรางวัลอะไรพวกนี้นะ ก็อันนี้อันแรกก็จะเป็น10คะแนนใช่ไหมครับ ได้10คะแนน เมื่อชนะการศึกท้าดวลเราก็จะได้10แต้มมา แต่ถ้าเราเปิดหีบได้นะครับ เปิดหีบพวกระดับหายากพวกเนี้ย มันก็จะได้100นะครับ เปิดหีบยักษ์นะครับ หีบยักษ์เป็นยังไงเดี๋ยวให้ดู หีบยักษ์อันนี้คือ มันจะมีหีบหลายแบบนะครับ อันนี้ท้าดวลฝีมือ อันนี้จะเป็นหีบระดับธรรมดานะครับ เป็นระดับหายาก แต่ถ้าเป็นหีบยักษ์มันจะเป็นสี่เหลี่ยมบล็อกใหญ่ๆนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมบล็อกใหญ่ๆเลย ใช่ แล้วต่อไป มาดูอันนี้ต่อ แล้วก็มันจะมีหีบเงานะ หีบเงาอันนี้ผมไม่รู้มันเป็นยังไง ผมยังไม่เคยเจอนะ เพราะส่วนใหญ่ผมพอดวลเสร็จผมก็เปิดไปเลย ส่วนหีบมหากาพย์นี่ก็คือ เราต้อง อยู่ในระดับท้าดวลนะครับ นี่ นักรบอะไรพวกนี้ครับ อยู่ประมาณนี้ อยู่ตั้งแต่ฮีโร่ขึ้นไปนะครับ มันก็จะได้หีบมา อีกพูดถึงหีบมากไม่ดี <laughs> มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแทน โอเค มันก็จะอยู่ตามประมาณนี้ครับ หีบมหากาพย์จากหีบความสามารถอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็หีบยักษ์หายากนะครับ ก็จะอยู่แบบไกลๆหน่อย แล้วก็หีบสีทอง หีบระดับตำนาน ไอ้พวกนี้น่าจะเป็นพวก quest มั้งครับ quest พวกนี้ นี่ มันจะเป็นหีบเนี่ย หีบหายาก แล้วก็หีบ epic อันนี้จะเป็นหีบพวกมหากาพย์ครับ อันนี้จะเป็นมหากาพย์ ส่วนอันนี้จะเป็นของตำนานนะ นี่ หีบระดับตำนานเห็นไหม หาจากพวกนี้ก็ได้สะสม ใคร พวกนี้ไม่ต้อง ไอ้พวกเนี้ยครับ ถ้าเราสู้คิดว่าสู้ได้อะเราไม่ต้องไปกด rerun นะ เพราะมันจะเปลือง มันรีฟรีก็จริงแต่ว่า เราใช้พวกนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะสุ่มนะ สมมุติว่าผมเอาอะไรออก นี่เปิดศึกหีบ2ครั้งใช่ไหม หีบท้าดวล2ครั้งเงี้ย ถ้าเราเอาชนะได้ เราก็ต้องเปิด2ครั้ง มันต้องใช้เพชรเติมถ้าเราจะจัดการนะครับ เอาชนะในรอบ โดยใช้ดาบ2มือนะครับ อันนี้ผมไม่ใช้อาวุธ2มือนะครับ ก็รีไปดู มันจะสุ่มมาเห็นไหม มันจะสุ่มมา ถ้าเรารีอันนี้นะครับ รีพวก ของที่เรายังไม่ทำอ่ะ อะไรที่เรายังไม่ทำอ่ะ อย่างเช่น อันนี้นะครับ ทำการโจมตี ด้านล่าง 30 ครั้ง อันเนี้ย ถ้าเรายังไม่ทำการโจมตีใช่ไหม มันก็จะมีการให้รีมา อันนี้มันจะรีได้แค่ครั้งเดียวผมรีไปแล้ว แต่ถ้าเรารีไอเนี้ยที่มันมี โจมตีด้านล่าง 30 ครั้งอ่ะ ถ้าเรารีไปมันจะสุ่มเป็นพวก ของหีบหายากมานะครับ จะสุ่มของพวกด้านล่างมา มันจะไม่ได้แบบอันเดิมนะ ก็ระวังระวังหน่อยการรีนะครับ ทำได้ก็ทำ โอเค เอามาใช้เอาไปที่อาวุธกันต่อนะครับ ไปเลย2คน นี่อาวุธของผม เดี๋ยวจะสอนทั้งเทคนิค เพราะว่าตอนนี้อาวุธผมอะยังไม่มีพวกการ์ดตีใช่ไหม ยังไม่มีการ์ดตีก็เลยไม่ต้องใช้ แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เลยตัวนี้ โอเค ระดับพลังของผมก็อยู่ที่ 20,000 นะ 20,000 ต้นๆ แล้วก็เอาเรื่องการหาของให้หมดก่อนแล้วกัน นี่ ต่อไปก็ set item ครับ ชุดนี้ ทุกครั้งที่ไอในแต่ละวันที่มันจะผ่านไปเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดเห็นไหม15 ชั่วโมงเงี้ย15 ชั่วโมง มันก็จะมีสุ่มอาวุธครับ สุ่มอาวุธ แต่ถ้าอาวุธเซตนี้เราไม่ต้องการใช่ไหมเราไม่ชอบ เรากดรีได้เลย 20 เพชร จัดไป นี่ มันก็จะได้มาเป็นเซตใหม่ เห็นไหมเซตใหม่ ชุดใหม่หมด ส่วนข้างบนครับ ข้างบนมันจะเป็นของเก่าเราไม่ต้องไปสนใจมัน มันเป็นของอีเวนต์แต่ละอีเวนต์นะ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วเราก็กดรับ กดรับ กดรับ ขึ้นอยู่ว่าเราต้องการหรือเปล่า แล้วตังเราพอหรือเปล่า ถ้าตังเราพอใช่ไหม เราก็ซื้อได้เลย แต่แนะนำให้เก็บเพชรเยอะๆดีกว่าครับ เพราะเพชรมันค่อนข้างที่จะจำเป็นเผื่อแบบซื้อพวกนี้ได้ ซื้อพวกนี้ได้ แล้วก็เพชรมันเอามาเปิดพวกนี้ได้ครับ นี่ เปิดพวกนี้ได้ หาอาวุธได้ มันจะได้ของสีทอง แต่ว่ามันก็จะเปลืองหน่อย แต่ถ้าใครที่ไม่ต้องการที่จะใช้เพชรเปิดพวกนี้นะ ก็เก็บโทเค็นครับ แล้วเปิดพวกนี้ก็ได้เหมือนกันนะ มันก็จะได้ชุดเซตมา แต่คือสำหรับอีเวนต์นี้ผมก็ยอมแพ้ไปแล้วอะขี้เกียจเล่นอะขี้เกียจเล่นไปแล้ว แล้วก็จะมีการหาเนื้อเรื่องนะครับ การหาเนื้อเรื่องการทำภารกิจรายวันนะ นี่ การทำภารกิจนะครับ แต่ผมต้องทำของอีเวนต์ของจูนก่อนนะ แล้วก็อันนี้จะเป็นการสะสมพลังเงานะครับ ผมแทบไม่เข้าเลย ผมไม่ได้เข้าเลยพวกเนี้ย โอเค ไปท้าดวลกัน เดี๋ยวผมจะสอน ต่อไปจะเป็นการสอนวิธีการใช้ตีนะครับ เราต้องรู้จักอาวุธของศัตรูก่อนนะ เพราะว่าอาวุธของเราอ่ะ มันจะเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่มีระยะสั้นในช่วงโจมตีครั้งแรกๆนะครับ แล้วครั้งหลังๆมันถึงจะต่ออาวุธมันจะเป็นการคอมโบนะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้คอมโบอะไร มันจะมีหลายคอมโบนะครับ แต่ไม่แนะนำให้ใช้คอมโบตีด้านล่างก่อนนะ นี่อาวุธมันเป็นระยะยาวนะครับ อย่างแรกให้มันเข้ามาแล้วตีด้านบนนะครับ ตีด้านบนไปเลย มันจะช้าหน่อย โอเค ตีด้านหลังต่อครับ มันจะเป็นการตีลังกากับหลัง นี่ แล้วก็ตีด้านล่างตาม ถ้าศัตรูมันพลิกกลับมาใช่ไหม ให้เราตีถอยหลังไป ฟาด ฟาด แค่นี้ก็จบ โอเค เห็นไหม ง่ายๆหน่อย แต่ถ้าเราอยากชัวร์แบบว่าไม่ให้ศัตรูแบบตั้งหลักในการโจมตีเราได้ เราต้องขยับเข้าไปข้างหน้าครับในการทุ่ม ทุ่มก่อน นี่ แล้วก็จับทุ่มปุ๊บ จากนั้นก็ตีด้านบนไปเลย มันจะเป็นการคอมโบต่อเนื่อง ตีด้านล่างต่อ ตีด้านหลังต่อ นี่เห็นไหม ฟาดฟาด พอถึงช่วงหนึ่งที่มันใช้ skill ได้นะครับ ให้เรากดใช้ skill ไปตีด้านหน้าเลย มันจะเป็นการแบบพอตีใช่ไหม ตีตีตีครบ2ชุดเสร็จ เราก็งัดขึ้น แล้วมันก็จะปาดลง มันก็จะเป็นการจบพิธี ง่ายๆใช่ไหม ไป อีกรอบ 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 เดี๋ยวสอนคอมโบตีด้านหลังก่อนนะ รอบนี้จะเป็นการตีด้านหลังนะ โอเค ฝั่งนู้นเป็นอาวุธระยะสั้นนะครับ เป็นประเภทเดียวกับเรานะ แต่เขาจะสั้นกว่าของเราต่อได้ ตีด้านหลังก็เว้นระยะครับ ถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมาอีกหนึ่งก้าว ตีลังกา ฟาด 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 แล้วก็ตีด้านล่าง แล้วก็ตีไปข้างหน้าอย่างเดียว ธรรมดา คู่โดนทุบ หนึ่ง สอง นี่ ตี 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 ตีงานด้านบนต่อ เห็นไหม เท่จะจ้า ตีลังกาหลังโชว์ไปหนึ่งที นี่ อาวุธเล่นค่อนข้างที่จะสนุกนะ อาวุธนี้ ผมค่อนข้างชอบเลย ต้องไปหาช่วงตัวอัปเกรดมันนะครับ เป็นอาวุธธรรมดา แล้วค่อยอัพทีหลัง ให้เขาเข้ามา ตี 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 โอเค อุ้ย โดนทุบ อือหือ จัดไม้หมด จัดไม้หมดน้องชาย หมดยัง หมดแล้วใช่ปะ นี่ ตีด้านล่างต่อ เข้ามาหนึ่งที ตีด้านบนต่อ โอเค แล้วเราก็ชนะ easy ไง Quest ผ่าน <laughs> โอเค quest ผ่าน นี่แล้วเราก็เปิดกล่องดูว่าเราจะได้อะไร มันเป็นหีบระดับหายาก นี่เห็นไหม จะได้100คะแนนใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด เปิดไปนี่ได้บูมแมลงมาครับ ได้ดาวกระจายมา ได้ชุด นี่ แล้วก็ได้ตังค์ โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเลือกเผ่านะ การเลือกเผ่ามันมีข้อดีตรงที่ว่าเวลาเราต้องการอาวุธ ของเผ่าไหนใช่ไหม สมมุติผมเป็นเผ่าของเฮโลอยู่ใช่ปะ เวลามันสุ่มมันก็จะสุ่มได้ของเฮโลสักส่วนใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราใช้ เซตของ Legion อย่างนี้ เราก็จะได้ชุดเซตของ Legion ในการเปิดนะครับ มาดูกัน ว่าผมจะเปิดได้ของ Legion หรือเปล่า ทดสอบกับหีบระดับนี้เลย ใช้เพชรไปเลยครับ ไป ใช้2เพชร มาดูเราจะได้ของ Legion เอ้ย ของ Dynasty ทั้งหมดหรือเปล่า นี่มันจะมีหลุดเข้ามานะ ใช่ไหม Legion มาละ มันจะเป็นการสุ่มเสี่ยงโชคอ่ะ เราต้องใช้โชคอ่ะ รับของกัน รับค่าพลังเงากัน โอ้โห ได้เยอะจัง ได้3รอบเลย ดำเนินกันต่อ ผมไม่ค่อยเข้าใจระบบไอ้ค่าความคงทนของมันนะ มันเหมือนมันจะเอาอาวุธเก่าๆของเราอะ มาให้ตลอด อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ผม ไม่ค่อยรู้อะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ มันก็จะมีประมาณนี้ครับ การหาของ การเลือกอาชีพเผ่า เราต้องดูด้วยว่าเผ่าเราต้องเล่นเผ่า เราอยากเล่นเผ่าไหนในการต่อสู้ในแต่ละครั้งนะครับ ในแต่ละด่าน เราสามารถเปลี่ยนเผ่าได้อิสระ เปลี่ยนได้อิสระเลย ส่วนอาวุธที่ผมใช้อยู่เป็นของเผ่า Dynasty นะครับ เราจะดู ชุดเผ่าได้ตรงที่อาวุธได้เลย กดที่อาวุธนะครับ แล้วกดที่การ์ด หลังจากนั้นมันจะอยู่ด้านล่างสุด เห็นไหม มันจะเขียนว่าฝ่าย Dynasty ส่วนอันนี้ค้อนกดเข้าไป มันก็จะเขียนว่า Legion นะครับ ส่วนอาวุธชนิดนี้นะครับ มันจะเขียนว่าฝ่าย Halo นี่ เห็นไหม เราก็จะเลือกเผ่าได้ แต่ถ้าใครสายเปย์หน่อยนะครับ สายเปย์หน่อยเน้นนะ สายเปย์หน่อย ก็เข้ามานี่เลย แล้วก็มาที่ ข้อเสนอพิเศษ นี่ อันนี้ก็จะเป็นของเผ่า เฮโลนะ 400 บาท ได้อัปเกรดแน่นอนครับ ระดับค่าพลังก็จะขึ้นอยู่ค่าพลังของปัจจุบันมันจะอัพ ไปสูงสุดเท่าไหร่ นี่มันก็จะอัพตามนี้ พวกชุดเซต นี่ มันก็จะมีบอกตรงนี้นะครับ เรามาดูข้างบนนะ ข้างบนเท่าไหร่ ชุดเกราะมันจบอยู่ที่ 7,000 นะ 7,000 ส่วนอันนี้ 275 บาท ชุดเกราะอยู่ที่ 6,000 อยู่ที่ 6,000 นะ ก็แตกต่างหน่อย ก็ขึ้นอยู่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะ อย่างอันนี้ 6,000 ใช่ปะแต่ฝั่งซ้ายอ่ะ 125 บาทมัน 7,000 อย่างเงี้ย อย่างพวกเนี้ย ฝั่งซ้ายมันอาจจะ drop ง่ายหน่อย ส่วนฝั่งขวามันจะ drop ยากหน่อย ขึ้นอยู่กับเราใช้ เนี่ย อาวุธ ก็ต่างกันและ ดูให้ดีว่า เราต้องการแบบไหน เป็นเผ่าเดียวกันแต่ว่า ค่าตีบวกแตกต่างกันอย่างเงี้ย แล้วก็เลือกเอา ส่วนอันนี้ก็จะเป็น skin ชุดนะ เป็น skin แล้วก็ได้ชุดเซตมานะครับ ชุดเซตตำนานมันก็จะสุ่มมา นี่ เห็นไหม มันก็จะได้ แล้วก็พร้อมได้ skin มันมานะครับ มา1อัน ส่วนอันนี้ก็ได้มาทั้งสีแล้วก็ทั้ง skin นะครับ แล้วก็ไปดูชุดนี่ชุดเดิม เป็นของระดับตำนานนะครับ ส่วนอันนี้ก็ยังไม่มีอะไรมาก อันนี้ก็จะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน อ๋อ เป็นอาวุธชุดเซตนะ เป็นเซตนะ เป็นเซต มันจะเขียนว่าแพ็กเกจเซตนะ เราจะได้มาเป็นเซตเลย 4เซตนะ 4อัน 4อัน ครบเซตเลย ส่วนอันนี้ เติม 60 กว่า 68 บาท ได้เป็นพวก ให้เลือกนะ น่าจะเป็นการให้เลือกนะ มากกว่านะ น่าจะให้เลือกมากกว่า ว่าเราจะเอาอันไหน อันไหน มันก็จะเป็นการสุ่มนะครับ สุ่มของระดับมหากาพย์ก็จะมีประมาณเท่านี้นะ ไม่มีอะไรแล้ว ที่เหลือก็ ขึ้นอยู่กับความมุมานะในการทำ quest ของเรานะ นี่ quest พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น quest ของอีเวนต์นะครับ มันก็จะได้ตามนี้ นี่ตามนี้ตามนี้ อันนี้ก็ผมก็ได้มานี่มันจะได้สีมา เป็นของอีเวนต์ท้าดวลนะครับ เปิดไป นี่ได้สีมาได้สีน้ำตาลมา ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบ นี่เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้ครับ เล่นอาวุธจนให้เราคุ้นชินกับมันแล้วเราจะสู้มันได้เว้ย จริง อันนี้จริงจังเลย จริงๆเลย เล่นพอเราคุ้นชินแล้วอ่ะ เราจะสู้มันได้แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ในศึกท้าดวลอย่าไปกลัวที่จะแพ้ครับ เราต้องคิดว่า เราต้องชนะอย่างเดียว แล้วเราจะชนะเว้ย ส่วนพวกอีเวนต์พวกนี้ใช่ไหม สู้อย่าประมาทอย่างเดียวพอ อย่าเป็นแบบผมก็พอ แบบสายลุยสายลุยอย่างเงี้ย เข้าไปตายเข้าไปตายก็ไม่ดี ใช่ไหม เราต้องหาวิธีการเล่นใหม่ๆครับ อาวุธแต่ละอาวุธมันจะมีข้อดีและข้อเสียของมันอยู่ ก็ไปหาจังหวะดูเอาแล้วก็ฝึกฝีมือให้เป็นปรมาจารย์และยอดยุทธให้ได้นะครับ น้องๆ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ เข้ามาคอมเมนต์เยอะๆนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอ่านและเข้าไปตอบ อยากได้คอนเทนต์อะไรเดี๋ยวผมจะบอกแล้วมาสอนนะ อาวุธหลายๆชนิดเลยแล้วผมจะสอนก็ได้ ไม่แน่เราอาจจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันก็ได้กับอาวุธที่ผมเล่นไม่เป็นนะ เล่นไม่เป็นเลย และก็ไม่ชอบและไม่คิดที่จะแตะเลยนะครับ ถ้าอยากให้เล่นอาวุธแบบประเภทไหนก็บอกได้แนะนำได้ เดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูแล้วกัน โอเคครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า กดแชร์ด้วยนะ แชร์กันด้วย